สวัสดีทุกคนเดี๋ยวนี้เราจะมาลงนะสีม่วง น้ำตาลม่วง เพราะผมน้องจะโคนจะดำนะ เราต้องลงโคนเยอะๆหน่อย เดี๋ยวพอลงเสร็จแล้วก็ เราจะเข้าพ่นด้วยสปานาโนนะ เหมือนโอโซน พ่นด้วยโอโซน ยาวไหวนะผมไม่มาเลย จริงวันนั้นมายังบ๊อบๆอยู่เลย
แป๊บเดียวเอง
นี่เราก็ต้องย้ำโคนเยอะๆหน่อย แต่ให้ออกมาให้มันเสมอสวย น้ำตาลจะใส่สีแม่สีม่วงด้วย หมาที่บ้านดื้อว่าดื้อมากๆหมาเนี่ยนะ พูดไม่รู้เรื่องไอ้คุณโคก อันนี้เราก็นี่ค่อยๆนะฮะ ทาให้เสมอโคนต้องย้ำหน่อย เพราะโคนดำ พอฟอกบ่อยก็เบื่อใช่ไหม
ใช่
แสบหัวด้วย
ผมมันจะยุ่ยหมดอะ
<laughs> มันก็เปื่อยไงอืม นี่เดี๋ยวเราก็ทาอย่างนี้นะฮะ ทาให้เข้าเข้าทุกเส้นทุกเส้น หวีสักสามรอบห้ารอบให้มัน เข้าทุกเส้นแล้วมันจะออกมาเสมอ แล้วเราก็จะไปไล่ด้วยไออุ่นของ โอโซน มาจะพูดไม่ขาดคำ มันก็จะมีส่วนบนที่ว่ายังมีอยู่ ราคานั้นเราก็รูดให้เสมอนะ มันก็ทำอย่างนี้ทั้งหัวเลย ทีละช่อละช่อนะ อันนี้เราก็ได้พ่นด้วย พ่นโอโซนนะสปานาโนของเรานะ แล้วเดี๋ยวก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง หลังจากพ่นแล้วเราก็ไปล้างล้างแล้วมาเช็ดกันดูอะเวลาเราทำเสร็จแล้วเราเข้าอบอย่างนี้แล้วผมมันนุ่มแล้วมีน้ำหนักนะ เพราะก่อนทำเราก็ล้าง สระยาสระผมทุกครั้งให้ลูกค้าคือตัวล้างสารนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค สีเสมอดีมาก เดี๋ยวจะแนะนำลูกค้าบ้างเพราะว่าเขาอยากจะเปลี่ยนสี เดี๋ยวก็อยากพอเปลี่ยนสีม่วงแล้วจะเป็นสีทองเลย <laughs> ไม่สวย โอเคนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็ไปล้าง ล้างน้ำเปล่าให้เกลี้ยง แล้วเราก็ นวดด้วยทรีทเมนต์นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปล้างให้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ว่าเซ็ตแล้วออกมาเงาสวยเนี่ย สูตรของเรา วันนี้เราก็มาดูแห้งนะ นุ่มเลย เลี้ยงยาวเลย เออเลี้ยงยาวก็ดี ถ้าเอาแบบรัดสูงๆนะ เป็นสาวเปรี้ยวเด็ด ก็เสร็จแล้วสีสวยเงาด้วย ทำทุกครั้งต้องพ่นด้วยสปานาโนหรืออบไอ้น้ำนะ มันจะออกมานุ่ม ไม่กระด้างและแถมยังไอ้นี่ต่างหากเงา ยังมีน้ำหนักมันไม่เสีย เป่าให้แห้งหมาดแล้วเราก็จะมาหนีบกันนะ นุ่มมากเลย บ้านเราไม่ค่อยฮิตต่อผม เราค่อยๆหนีบนะ นุ่มแล้วเงามากนะ นี่ก็หนีบ หนีบอย่าคูดค่อยๆ ใช้ความร้อนแค่ร้อยแปดสิบพอ สวยใช่ไหมต้องรีดให้เงาแล้วเด้งนะเนี่ย ทำสีทุกครั้งทุกคนก็อบให้หมดทุกคน พ่นด้วยสปานาโน แล้วผมมันจะนุ่ม สีออกมาสวยนะฮะ มันจะไม่ด่างนะ เห็นไหมคะเนี่ย นิ่มมือมากอ่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะนี่เงาสวยเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ เงานุ่ม หาวเลยง่วงเลยพอเสร็จ
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บ หน้าสวยจริงๆเลย โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
ไม่อดอันไหนอันเนี้ย
เออล่าง
อะไรจ๊ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะหันมาดูดิถูกใจเปล่า <laughs> สวยค่ะถูกใจ